ฉันเป็นครูมาตลอด40 ปี คิดแล้วก็ตลกดีนะ มีคนบอกว่า ครูก็เหมือนคนปั้นดิน นี่ฉันคงปั้นดินไปเยอะมาก ใจหายเหมือนกัน พรุ่งนี้ฉันจะเป็นแค่คนแก่คนหนึ่งแต่สิ่งที่ฉันภูมิใจที่สุด คือพวกเขาไม่ใช่ดินอีกต่อไป
นักเรียนกราบ